ซึ่งผมไปซื้อมาจากแอปพลิเคชันนะครับ ค่อนข้างที่ถูก ถูกมากๆนะ แล้วเขาก็แถมมาเนี่ย โอ้โห ไอตัวชุดใบมีดเนี่ย ดูเลยครับ เป็นปึ้งๆเลย ขนาดทาตัวนี้นะครับ แล้วโกนนะ โอ้โห แบบเลือดซิบๆเลยครับผม ก็คือถามว่ามันมีความคมไหม มันมีความคมอยู่นะ แต่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ตัวใบมีดต้นฉบับ แต่ตัวเนี้ยเปิดตัวมาโกนครั้งแรกก็เลือดอาบเลยครับผม <laughs> ก็ก็เลยเหมือนกับว่าเอออาจจะเพราะว่าตอนนั้น อาจจะไว้หนวดยาวไปหน่อยหนึ่งก็คือว่ามันขึ้นมา นิดนึงฮะ มันก็มันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าตัดยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราโกนทุกวันเหมือนกับว่า เออ พอขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วโกนๆเนี่ย อันนี้ก็น่าจะพอใช้ได้นะ ก็เลยก็เลยจะบอกว่าสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างจะบอบบางนะ ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าคือความคมมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่อาจจะทำให้คุณนี่มีเลือดออกตาม มุมปากได้นะ เออลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ